สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม มาชมบรรยากาศในยามเย็นนะครับ วันนี้ ฝูงกระบือนะครับ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่น้องเริ่ม จะเข้านอนแล้วนะครับผม ขอบคุณ FC เขื่อนป่าสักนะครับ ท่องเที่ยวเขื่อนป่าสัก unseen นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ ฝูงแพะ ฝูงกระบือนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยงนะครับ กระบือนะครับ กระบือไทยนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ปล่อย เราเหมือนเลี้ยงไร่ทุ่งนะเนาะก็คือให้เขากินหญ้าริมเขื่อนนะครับ ผมที่ขึ้น เป็นวิถีชีวิตที่แบบ ชิลๆบ้านๆเลย มาไม่นานครับผมก็มาเก็บภาพน้องกระบือให้รับชมนะครับสำหรับคนที่ชอบ กระบือไทยเนาะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักก็ ลดลงนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเลย บ๊ายบาย